วันนี้ Balance Cafe ได้มาแล้วค่ะทุกคน สมใจอยากนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีที่จอดรถด้านข้างด้วย แต่เราก็แบบว่าไม่รู้นะคะ มาครั้งแรกเราก็ไปจอดนู่นไกลมากนะคะ วันนี้มากับแม่มาชาจ้ะแต่งตัวสวยเลยจ้ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันดีกว่า คือตื่นเต้นไม่ไหวแม่เข้ามาด้านในนะคะ สิ่งแรกเลยคือโอ้ยร้านคือแบบโล่งโปร่งสบายนะคะ โต๊ะห่างกัน สอง เมตรคือโควิด สิบเก้า เอาอยู่มากแม่ อ่า นี่เลยค่ะบรรยากาศในร้านนะคะ คือแบบว่าอบอุ่นดูอบอุ่นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกาแฟนะคะ นี่เลยเขามีกิมมิกน่ารักมากอโนนีมากแม่ Merry Christmas นะคะ บาริซ่าเป็นคนที่บอกว่าวาดเองเลยนะ ทุกคนค่ะ ใครมานะคะ จะต้องได้แก้วแบบนี้นะ น่ารักมากอ่าเดี๋ยวให้ที่ดูที่จอดรถกันอีกครั้งนะคะ นี่เลยจ้ะจอดได้นะจ๊ะอ่าส่วนด้านนอกนะคะลมเย็นโชยมาอ่ะแม่มาชานั่งชิลเลยจ้ะนี่นะคะ มากับหลานสาวด้วยโอ้ยวิ่งไปวิ่งมานะคะ แม่เอ้ยคือแบบว่าเด็กๆก็น่าก็ชอบน่าจะชอบนะจ๊ะอ่าด้านข้างก็มีนะคะ ด้านหน้าก็มีถ่ายรูปกันบึ้มบั้มบึ้มบั้มเลยค่ะ เพราะว่าคาเฟ่นี้คือแบบว่าเขากำลังฮิตอ่านี่รูปนะคะเอารูปมาฝากด้วยเปิด เก้าโมงถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นะจ๊ะอ่านี่คือต้นคริสต์มาสด้านหน้านะคะโอ้ยเพลงคอเบาๆนะคะมาเชลของเรานี่เองอ่านี่คือเคาน์เตอร์บาร์ด้านหน้านะจ๊ะส่วนเมนูนะคะมีเครื่องดื่มมีเค้กเนาะใครอยากจะมานะคะก็อ่ะมากันได้นะคะก๊วนแก๊งเพื่อนนะคะ ชวนกันมาจากทุกคนค่ะอ่ะอันนี้ก็มารุมมาตุ้มกำลังแบบว่าออเดอร์เยอะมากนะจ๊ะส่วนบรรยากาศด้านในคือแบบนี้เลยโล่งโปร่งสบายนะคะ นี่ก็แอบถ่ายต้นคริสต์มาสมาฝากทุกคนนะคะ ส่วนด้านหน้าด้านข้างก็คือแบบมีโต๊ะนั่งด้วย อันนี้ก็เป็นฉันเองจ้า <laughs> คือแบบว่าเออเราก็อยากถ่ายกับต้นคริสต์มาสกันอะไรบ้างนะคะ ถ่ายกับหลานสาวค่ะแม่หลานสาวให้ถ่ายรูป นานๆทีจะได้ถ่ายนะคะสำหรับหลานสาว แล้วก็นี่จ้ะด้านในก็มีนะคะ มากันจ้า